สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่เซลปันนะครับ โตโยต้าลพบุรีอุดมชัยนะครับผม วันนี้จะพามาดู Fortuner Legender GR Sport นะครับผม ในราคาหนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกระจังหน้าก่อนเลยนี่กระจังหน้านะครับผม มีตัวโลโก้อย่างนี้เลย GR Sport นะครับ สวยมาก แล้วก็จะมีแบบเขาเรียกว่าจะเป็นดำเงานะครับผม ขยับขึ้นมาเห็นไหมนี่ไฟด้านหน้าจะได้ขีบแบบดุดันมากเลย สวยนะครับ ล้อเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ตรงเบรกนะครับ ให้ความเป็น GR Sport นะครับ ไม่ซ้ำใคร ซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่มเลย สำหรับกระจกด้านข้างนะครับผมจะเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีของตัวรถให้ดูสปอร์ตนะครับผม แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างติดอยู่ด้วยนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมดู จะมีส่วนของกล้องมองรอบคันนะครับอยู่ด้านล่างอ่า แล้วก็จะมีนี่ดำเงาด้านนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ได้ wrap นะครับผมทำสีมาเลยดำเงา บวกกับหลังคาดำอ่าในส่วนของมือจับเปิดประตูนะครับผม ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านซ้ายเนี่ยจะมีให้แบบนี้ก็คือสามารถกดปลดล็อกได้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของไฟท้ายนะครับผม นี่จะให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตนะครับคุมดำด้วยดำเงาเนาะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบเวลาเปิดมันจะไล่แสงนะครับ กล้องมองรอบคันอีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในด้านหน้าด้านหลังอีกทีนึงนะครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับผม พวงมาลัยอ่ามีตรงกลางนี่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นสปอร์ตนะครับผม ในในสไตล์ของ GR Sport นะ แล้วก็มี paddle shift ให้ด้วยนะครับผม ตรงกลางก็จะมีคำว่า GR พร้อมกับด้ายแดง อ่า รู้สึกกระชับ อ่าในส่วนของหน้าจอนะครับผม หน้าจอจะมีขนาดใหญ่นะครับ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับผม แล้วก็จะมีระบบเสียงเป็นของ เจ บี แอล ด้วย นี่เขาก็จะเขียนมาให้เลย ส่วนนี้นะครับ ในกรณีแบบลงเขาขึ้นเขาเนี่ยสามารถตั้งค่าได้ ขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อนะครับ โดยรวมนะครับผม รถก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้ทำงานกับครอบครัว หรือว่าต้องการความเป็นสปอร์ตนะครับ เอาไว้ขับสนุกๆ แล้วก็ไปกับครอบครัวได้ สำหรับใครที่สนใจ Fortuner Legender GR Sport ตัวนี้นะครับผม สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ Toyota ลพบุรีอุดมชัยสำนักงานใหญ่นะครับเยื้องโฮมโปรเลย หรือติดต่อเซลปันก็คือผมเองนะครับ ได้ที่ ไลน์ แอดนี้เลยด้านล่างครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ วันนี้ปันก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ